ยาวยาวสะพานตรงนี้ข้ามน้ำทะเล
ของที่ไหน
โอ้โหแล้วใกล้จะลงแล้วเนี่ย โอ้สะพานแขวนคนงามว่ะ เนี่ยมองลงหัน เนี่ยเนี่ยทะเลทั้งนั้น โอ้โห เขาเรียกวิ่งหันอยู่ ถ้ามองลงมานี่เขาก็หันเนี่ย สวยสวย แต่ก็คุ้ม
คือเก่าขอเดียวเหรอ
สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้เราจะพาคุณแม่ไปเที่ยวประเทศสิงคโปร์กันค่ะ มาถึงแล้วเราก็จะต้องนั่งสกายเทรนจาก ที สอง ไปยัง ที หนึ่ง กันนะคะ พอมาถึงสิงคโปร์แล้วเพื่อนๆต้องสแกน คิว อาร์ Code กรอกข้อมูลผ่านตม.การมาถึงสิงคโปร์นะคะ หรือ Arrival Card ค่ะ จากนั้นเราก็มาแลกเงินกันก่อนเลยค่ะ Currency Exchange นะคะ สนามบินสิงคโปร์ถือว่าค่อนข้างใหญ่เลยทีเดียวนะคะ มีการออกแบบดีไซน์ที่ดีรับแสงจากธรรมชาติ และสร้างธรรมชาติภายในด้วยนะคะ คุณแม่ประทับใจมากค่ะ
ไม่หัน
ตอนนี้เราถึงสิงคโปร์แล้วไงคะ คุณแม่จะเที่ยวแต่สนามบิน คุณแม่จะเที่ยวแต่สนามบินแล้วนะคะ
จากสนามบินมีรถไฟฟ้าเชื่อมต่อไปยังเมืองต่างๆได้เลยค่ะ เราเลือกซื้อบัตรแบบเติมเงินนะคะที่หน้าเคาน์เตอร์ จ่ายค่ามัดจำ สิบ ดอลลาร์ หลังจากนั้นเราก็เติมเงินและใช้ตามระยะทางที่เราต้องการค่ะ ที่พักของเรานะคะอยู่ที่ chinatown นะคะ แต่ว่าเราต้องนั่งรถจากสนามบินไปลงที่ตานะเมละก่อนนะคะ แล้วก็ไปต่อรถไฟฟ้าไปยัง chinatown อีกทีค่ะ
นะคะ นั่งรถไฟความเร็วสูงไปต่อเพื่อเข้าโรงแรม
การเดินทางด้วยระบบขนส่งสาธารณะที่สิงคโปร์ไม่ยากค่ะ ถ้าเราใช้ บี ที เอส เอ็ม อาร์ ที ที่บ้านเราแล้วที่นี่คือง่ายกว่าเยอะเลยค่ะ ไม่ซับซ้อนด้วย
มาอยู่นี่มั้ยเนาะ แล้วเขาก็นั่งมาแล้วก็ไปลงตี chinatown chinatown แล้วก็นี่
สุดเลยเหรอ
ก็คือตรงนี้ นะคะ เที่ยวนะคะ เดี๋ยวเราจะไปที่พักกันนะคะที่ chinatown
ขึ้นจากสถานี chinatown เราก็มาเจอ People Park นะคะ ซึ่งเป็นศูนย์อาหาร มีอาหารจีน คนจีน และของกินเยอะแยะมากมายให้เราเลือกทานได้เต็มที่เลยค่ะ กองทัพต้องเดินด้วยท้องเราก็เลยเริ่มกินอาหารจีนจากที่นี่ แล้วก็น้ำอ้อยคั้นสดๆกันก่อนเลยจ้า กินเสร็จเดินกลับมาเจอเป็ดย่างขนมหวานอ้อหอหิวหนักกว่าเดิมค่ะ เราเดินข้ามสะพานมานะคะ แล้วเราก็จะเจอสวนจีนสวยๆ วันนี้ท้องฟ้าแจ่มใสมากค่ะ อากาศดีมากนะคะ แล้วก็พอเรามาถึง chinatown บอกเลยว่าว้าวสุดๆเลยนะคะ เพราะว่ามีอาคารสถาปัตยกรรมที่สวยมากๆ สีสันสดใสแล้วก็ผู้คนมากมายนะคะ ดูคึกคักครื้นเครงมากๆเลยค่ะวันนี้ มีร้านค้าร้านอาหารมากมายตลอดสองข้างทางเดินของเราเลยนะคะ
ไปพาเที่ยวค่ะ <laughs> สวยมาก มาค่ะ
ที่พักของเราอยู่ใจกลาง chinatown เลยนะคะ คือตึกสีขาวๆซ้ายมือนี้ค่ะ
ดึงดึง
มาครั้งแรกก็ประทับใจเลยนะคะ ค่าที่พัก แปดสิบ ดอลลาร์ ค่ามัดจำคีย์การ์ด หนึ่งร้อย ดอลลาร์จ้า ก่อนจองห้องพัก เพื่อนๆต้องดู policy ในการจองห้องพักดีๆนะคะ เราโดนไปแล้ว เช็คอินบ่ายสาม เช็คเอาท์เที่ยงคืน จ่ายเพิ่มไปอีก ห้าสิบ ดอลลาร์ค่ะ เซ็งชิบเป๋งเลย ประทับใจอย่างเดียว location แล้วก็มีบันไดเลื่อนขึ้นไปชั้นสองนี่ล่ะค่ะ ทิ้งกระเป๋าแล้วออกเดินทางไปเที่ยวกันเลยดีกว่าค่ะ เราเริ่มเดินทางจาก chinatown นะคะ ไปยังสถานี Fort Canning หนึ่ง stop เท่านั้นนะคะ เพื่อจะไปที่ย่านท่องเที่ยว Clarke Quay ค่ะ พอเราเดินขึ้นมานะคะ ก็จะเจอตึกสูงละฟ้าเยอะแยะมากมายนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นโซน office building นะคะ พอเราเดินข้ามสะพานแม่น้ำนะคะ มายังย่าน Clarke Quay นะคะ เพื่อนๆก็จะเจอ ตึกสีรุ้งสีสันสดใส เป็นจุดเช็คอินที่ทุกคนต้องมาถ่ายรูปกันนะคะ ไนก้าบิลดิ้งเป็นอาคารเก่าแก่สไตล์นีโอคลาสสิก
สวยๆไหมคะ สวย <laughs> ไปล่องเรือไหมคะวันนี้ ไปล่องเรือไหม
เรือ ไปล่องเรือ
Boat ticket. Thank you.
You can join the red line on the
Okay, red light. Thank you. โอเค หนึ่งสองสาม เดี๋ยวเราจะไปลงเรือกันนะคะ
ใช่
ที่ Singapore River Experience นี่เรือ เรือเก่าแก่ของเขานะคะที่สิงคโปร์ เราก็จะเที่ยวไปรอบเมืองเลยนะ นี่ตึกสูงสวยมาก เอาตึกฝั่งนู้นนะโชว์ริบเรือเนี่ยว้าว มาแล้วนะคะ
ตึกนี่คือหนังบน
Well, legend has it that the Chinese immigrants chose to set up home only on the south bank of the river.
คนไปกินร้านอาหาร
You'll notice how the riverbank curves just like the belly of a carp. In Chinese culture, modern and progressive backdrop.
ร้านอาหาร บนแล้ว
See how the shop houses form a charming contrast.
นี่ก็ แบบของกินอะ
On the other side of Cavenagh
สวยมาก เลยเนาะ
อื
Bridge, you'll see a group of little
ม
ประ มาณนี้
boys jumping into the river.
เนี่ยสวยมากตั้ง
Don't worry about jumping in to save them.
ใน
They're actually
ว้า
ใหญ่มากเลย
incredibly lifelike bronze sculptures showing a scene from the
เป็นตึก เก่า ไง
เออ
river's past, where children would stand and wave cheekily from their houses.
อ่านี่นี่นะ หอยอยู่นี่
Very often they would take off all their clothes and jump in
เล่น น้ำ
<laughs>
for a cool afternoon swim.
เอ้ยเราเล่นน้ำ
Standing tall and majestic is the exclusive Fullerton Hotel, which blends the elegance of old world behind the hotel's splendid columns before its glamorous makeover. Its facade is a masterpiece of neoclassical grandeur occupied by Fort Fullerton, built to defend the town at the mouth of the Singapore River.
อืมความเร็วดีมาก
เออ
Half-fish icon. The Merlion stood guard here at the river mouth for thirty years before it was hauled by and two.
เออ ไหน เออเนี่ยสะพานเนี่ยงามเลย
You'll be able to see the Merlion for yourself and hear all about
กว้างเนาะกว้างอยู่
โอ้นี่เข้าสู่เบื้องหน้าแล้ว
เดี๋ยวก็เดี๋ยวก็เดี๋ยวไลน์
โอ้นี่ไง ตีตึกทุเรียนอะเอสปานะเดี๋ยวเราไปเมอร์ไลออนนะ โอ้มีพระจันทร์ด้วย นี่ครบเลยค่ะ
As promised, up next is Merlion Park, home of the original Merlion statue of Temasek, which in, in Javanese.
สวยจ้า
But according to legend recorded in the Malay annals, Prince Sang Nila Utama shores.
สวยทุก อย่าง โอ้พระอาทิตย์กำลังตก โอ
The lion's head represents the lion spotted by the Legend
้
นี่
village.
ไงเขา
ถึงแล้วไลออนค่ะเออมาแล้วมาแล้ว
Measuring eight point six a year, who make the trip to Merlion Park to photograph this world-famous icon at her new home right here in exciting futuristic projects with the older colonial land, mindful of its rich historical past as a bustling trading post and gathering place for food lovers and in the late nineteen sixties, which began as the Customs Harbour Branch Building, one of Singapore's earliest modern-style public buildings.
มาแล้ว ถึงแล้ว จ้า
As Singapore's shipping magnificent Marina Bay Financial Centre, which sits on prime waterfront real estate
ว้าว
at the heart of Singapore's new downtown and is an expansion of the Central Business District. Arguably the crown jewel of Marina Bay, this purpose-built financial centre combines the best in form and function. And convention centre, world-class entertainment and retail shops, all housed within award-winning museum and the unique Helix Bridge. This two hundred eighty meter engineering marvel has been modeled after the structure of D N A and was inspired by the Asian concept of yin and yang, built to bring wealth, happiness and prosperity to Marina Bay. This bridge will also link you to another bay. Spanning one hundred and one hectares, this award-winning super park is home to over a quarter of a million rare plants from all over the world. Speed of twenty-four centimeters per second.
ปิกแล้วเนี่ย
This engineering wonder provides breathtaking panoramic views of Singapore and productions. As the region's premier performing arts
ตะวันจะตกดินแล้ว
สวยจังเลยค่ะ คุ้มแล้วเนี่ยเนาะทัวร์ทัวร์แล้วเนี่ย
สวยๆค่ะมันจะเกิดมาเลยหรอโอ้
The green area to your right was once lined with lovely European-style houses that brought to mind the fashionable elegance of London's Mayfair. No wonder the Esplanade was a popular place for European settlers to see and to be seen. Back in the old colonial days, they would emerge trees, exchange gossip, and perhaps even indulge in a little innocent flirtation. As a nod to our colonial history, Queen Elizabeth Walk was opened within the Esplanade Park in nineteen fifty-three to honor the coronation of Her Majesty Queen Elizabeth the Second. If you have the time, this path will take you on a pleasant meandering walk through the park to other interesting governor of the Straits Settlements. This elegant arch displays an excellent combination of intricate plaster and metalwork.
As a gorgeous contrast to the skyscrapers that now mark the Singapore skyline, just look to the right and you'll see sitting grandly before us three beautifully preserved buildings.
อายอากาศ
โอ้ตึ้งเลย ตื่นไง ดีไซน์ออกมาก็เหมือนเดิม
ซ้ายออกมาแบบนั้น
ว้าว
ทำไมสีผ่าน
เพลินๆนะคะคุณเนยเพลินๆนะคะ
สวยมากเลยอากาศ
Over on the right bank, you may have noticed a fine fellow cast in blinding white plaster. Englishman Sir Thomas Stamford Raffles, the founder of modern Singapore. The statue marks the spot where Sir Raffles is
<laughs>
อ้าวงาม
อืมสวย
ฝรั่งฝรั่ง
อยู่ใกล้ๆกันหมดเลย
เรา
ร้านดังเลยร้าน จัมโบ้ซีฟู้ด เพราะว่าคิวยาวไง
อ๋อ
เอ้ thank you.
หลังจากล่องเรือแล้วนะคะ เรามาเดินริมแม่น้ำ เห็นว่าร้านนี้คนแน่นเลยนะคะ เราก็เลยเข้าไปค่ะที่ร้าน Jumbo Seafood นะคะ พอ search Google แล้วถึงรู้ว่าร้านนี้นะคะเป็นร้าน Award Winning Chilli Crab นะคะ หรือว่าปูก้ามโตผัดพริกสไตล์สิงคโปร์นะคะ ต้องบอกว่าปูของเขาตัวใหญ่มาก กล้ามโตเนื้อแน่นนะคะ แล้วก็ผัดกับซอสพริก ซึ่งเป็นซอสพิเศษ รสชาติหวานหอมอร่อยกลมกล่อมมากๆ แล้วก็ไม่เผ็ดเลยนะคะ ทานคู่กับขนมปังที่เป็นเหมือนหมั่นโถนุ่มๆ หรือข้าวสวยร้อนๆ คืออร่อยสุดๆ ฟินมากๆเลยค่ะ
ใช่ เอามาเป็น
และปิดท้ายด้วยขนมหวานนะคะ รสชาติเหมือนตะโก้เลย บอกเลยว่าร้านนี้บินมาสิงคโปร์เพื่อกินก็คุ้มมากๆแล้วค่ะ ทานอาหารเสร็จแล้วเราก็มาเดินย่อยกันต่อที่ chinatown นะคะ ในยามค่ำคืน มีการตกแต่งประดับโคมไฟสีสันสดใสสวยงามมากๆเลยค่ะ
แม่น่าฮักเดีย โมบาย <laughs> นี่นะคะ มีตัวปั๊มด้วย เราเลือกปีได้ นี่นะ แล้วก็จะเป็นสแตมป์ ตึ๊ดตึ๊ด ห้านาที อืม นี่นะคะ
จะเห็นแกะ
แกะมือเลยอ่ะ handmade
โอ้ยเก่ง ไม่ได้สอนเหรอ
อืมแต่เดี๋ยวเป็นแกะสลักมา
และเราก็มีตรายางเป็นของตัวเองแล้วนะคะ อ่านว่าหลิว แปลว่าของขวัญค่ะ
เก่งมากเลยเนาะ ไวมาก สามสิบปีอะ original นะสามสิบเยียปีช็อป อยากได้อะ
นกฟ้ามังกรนี่แหละปัจจุบัน
สิบสิบดอลชอบมังกรเหมือน หงมังกร
เออ งามงาม
เอาละ
หลังจากยืนดู artist เขาทำงานอยู่พักหนึ่งนะคะ ก็ได้เวลาเป็นงานของเราแล้วค่ะ ของฝากจากสิงคโปร์นะคะ เป็นรูปหงส์มังกรคู่กันค่ะ ศิลปินท่านนี้เขาทำงานศิลปะเป็นสไตล์ของตัวเองมานานกว่า สามสิบ ปีแล้วนะคะ ถ้าเพื่อนๆสนใจก็สามารถแวะไปได้ที่ chinatown ค่ะ Every artist dips his brush in his own soul and paint his own nature into his pictures. ขอให้ทุกๆการเดินทางของเพื่อนๆ มีความหมายและมีความสุข อาจจะเจอเรื่องดีร้ายบ้างในบางเวลา แต่ก็ขอให้เรามีกำลังใจ มีพลังใจที่จะต่อสู้ในทุกๆวันหากคลิปนี้พอทำให้เพื่อนๆยิ้มได้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามกันด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ